อยู่ใต้หรืออยู่นครปฐมคะ
อยู่
เรามาถึง
ตอนตอนเด็กเนี่ยผมโตที่นี่ผมเรียนอยู่เนี่ย
ใกล้ๆกับหน้าวัดนะครับผมจะไลฟ์
เรียนอยู่เนี่ยแหละ
สั้นๆนะครับ
แล้วพออายุสิบเก้ากลับไปอยู่กับพ่อแม่
มาก็วันนี้
อืมเด็กเลย
ในนามของศิลปินเพลงเพื่อราษฎรนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอฟ ซี ปวดหัวนะ ดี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 
ก็ โดยส่วนตัวส่วนตัวกับเจ้าภาพเนี่ยเรามีความรู้สึกที่
นิ่ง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 
ผูกพัน
ทั้ง พี่เจี๊ยบนี่เคยดูแลนะครับดูแลเคยเคยบริจาคเคยช่วยเหลือเคยอาหารการกินหรือว่าค่าใช้จ่ายเนี่ย
เข้ามา
ตลอดเวลานะครับวันนี้มาคุณพ่อของท่านสสเจี๊ยบหรือว่าอมรัตน์โชคประมิตรกุลนะครับท่านเสียแล้วก็เราก็ มาแสดงความอาลัย โดยการมาร่วมฟังสวดนะครับคืนนี้เพราะวันเสาร์เขาจะเผานะผมมาร่วมไม่ได้เพราะผมต้องมีทำกิจกรรมรำลึกยี่สิบสี่มิถุนาครับ เดือนนี้เป็นเดือนมิถุนาเพื่อนๆหลายคนก็ทราบอยู่นะครับว่า เป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงเป็นเดือน ที่มีความหมายทางการต่อสู้ทางการเมืองอย่างยิ่งยวดนะครับ แต่พวกเผด็จการเหี้ยนั้นเขาพยายามลบ ประวัติศาสตร์เขาพยายามไม่พูดถึงเขาพยายามกลบเกลื่อนทุกอย่างที่เป็น คณะราษฎรนะครับเขาพยายามทุกอย่างที่จะทำให้เราลืม
เนี่ยอันนี้อันนี้เป็นสอน
คณะราษฎร
สอนอ
แล้วคราวนี้วันนี้ผมก็มีโอกาสได้มาร่วมฟังฟังสวดนะครับก็มา เผื่อเวลาไว้นะครับเพราะว่าเรากลัวว่ามาแล้วมัน ฉุกละหุกไม่ทันเวลาครับมาแล้วมันชุลมุนมันก็ไม่เหมาะสมนะครับ
เนี่ยวัดอยู่ซ้ายมือ
ตอนนี้เราขอบคุณเพื่อนๆยี่สิบเอ็ดคนแล้วครับ
เข้าไหนวะ เข้าประตูไหนวะเนี่ยอันนี้โรงเรียนวะ
ที่ ที่ไหนสรุปว่าวัดพระปฐมเจดีย์เหรอ
เนี่ยวัดเนี่ยแหละ
อ๋อ
อันนี้มันเขียนว่า
นี่ไงวัดปฐมเจดีย์เนี่ย
เออแต่มัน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 แลศาลามันอยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่ประตูเขา วัดวัดใหญ่เนี่ยเขาเผาศพได้ด้วยเหรอ
อันนี้มันเป็นสถานที่เที่ยวไม่ไม่มี
ไม่ไม่เออเนี่ย วัดพระปฐมเจดีย์
ลอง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 ดูครับก็
ลองเลี้ยวเข้าไปดูนะ
ต่างคนต่างต่างก็
ทำไมมันเงียบอย่างเงี้ยมันไม่น่าจะจริง
ไม่ไม่ไม่รู้ข้อมูลเท่าไหร่
อันเนี้ยอันเนี้ยวัดอันเนี้ยแหละวัดแต่นี้ว่ามันตรงไหน
นะคุณผู้ช่วยมันไม่น่าจะจริงนะเพราะว่า
อะ
ถ้าเป็นโสดต้องรถเต็มไปหมดเลย
เราเข้าไปดูก่อนก็ได้
หรือว่าเราหรือว่าเราหรือว่าเรามาเร็วไป
อ่ะเอาโทรศัพท์มาดิเราเช็คข่าวดิ
นี่ขนาด
หรือว่าเรามาเร็วไป
ไม่แต่พี่คนนั้นเขาบอกว่าทุ่มครึ่ง
อันนั้นนั่นก็ทะลุวัดได้นี่โรงเรียนน่ะดิ
นะครับนี่แหละครับ ก็คุยกันปรึกษากันนะครับเพื่อนๆครับเรามา
เราก็ โรงเรียนพระปฐม
งานสวดพระอภิธรรมคุณพ่อของสสเจี๊ยบครับ
อืมเลย
เป็น ผู้ร่วมอุดมการณ์ที่มีความ มุ่งมั่นมากครับแล้วตรงตอนนี้ ไปอยู่พรรคอนาคตใหม่หรือว่าพรรคก้าวไกลนะครับก็ทำหน้าที่ระดับท่านแม่ทัพ
โอ้โหถ้าไม่ถ้าไม่ได้สอสอเจี๊ยบนี่แย่นะ
ระดับ
อืม
น้องไปประกันน้องเยอะแยะเลยอ่ะ
อืม
ระระดับแนวหน้าของการต่อสู้ครับแล้วจริงจังเอาจริงเอาจังมากดึกดื่นค่อนคืนครับ
อืม โอ้โหตีบางทีเออตีสองตีสามอืม
ชัดเจนมากอ่ะ อืม แกเห็นหน้าแกก็อุ่นใจแล้วอ่ะ
อืม
แล้วก็ เหมือนพี่น้องกันนะครับแล้วเมื่อก่อนนี้เขาเป็นแดงเบอร์หนึ่งครับเสื้อแดง
เนี่ยเนี่ยองค์พระรับผู้ช่วย
เนี่ยแหละมั้งที่นี่แล้วเปล่า
เพราะว่างานเขาใหญ่มาก ใช่แน่เลยใช่แน่เลยโอ้ใช่แน่เลยนี่ไง
โหดูพวงหรีดใช่แน่ๆถ้าพวงหรีดเยอะอย่างเงี้ย
เต็มวัดเลย อ่าพวงหรีด
เดี๋ยวเราก็ไปจอดรถแล้วก็เราจะเดินไปพร้อมๆกันนะครับ
จ้ะ แล้วลูกชิ้นทิ้งไว้ในรถก่อนใช่ไหม
เอาลงไปเลย
หิว เอาลงไปดิ
หนูจะได้กินด้วย
เราเรื่องเรื่องกินทีหลังครับเราเอาภารกิจของเรา แสดง น้ำจิตน้ำใจนะครับมาไว้อะไรเป็นครั้งสุดท้าย ขอบคุณเพื่อนๆยี่สิบสามท่านแล้วครับผมจะไลฟ์ในช่วงสั้นๆนะครับเดี๋ยวเจอเจอเจ้าภาพเสร็จแล้วก็เราก็อาจจะ อาจจะเลิกไลฟ์นะครับแต่ว่า
นั่นน่ะสสเจี๊ยบ อยู่หน้าเลยแอร์
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ลืมไปแล้ว ได้ไหม ลงฝั่งนั้นเหรอ โอเค
ไม่ถือเองดีกว่ามั้ง
เอาไอ้ไอ้ใครก็ได้ที่ที่แข็งแรงอ่ะไม่ผมผมไม่ถือผมไม่ไม่ถือ
อ๋อ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเลย
หิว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 ผมกำลังไลฟ์อยู่ไม่เป็นไร
หิวหิวมาเลยลูกชิ้น
หนูอยู่ตรงกลางนะถ่ายรูปตรงเนี้ยตรงหลัง
เออ เดี๋ยวค่อยกินก็ได้นะครับเราเอาอันนี้ไปเจอเจ้าภาพก่อนค่อยกินก็ได้เนาะ
จ้า มันยังไม่มีอะไรกินหรอก
ไม่ป้าตุ๊กเขาจะถ่ายรูปกลุ่มเรา
มีแค่นี้
ไอ้สสเจี๊ยบ
ยืนดีๆ
เออหรือหรือว่าหรือว่าเออน่าช่วยเป็นคนเป็นคนตายถ่ายไหม
พี่เล็กมานี่
อ่ะ
งอนมาแล้วยืนดี
อ้าวโอเค ใครถ่ายอ่ะ
มันคือกำลังกำลังไลฟ์อยู่
ป้าตุ๊กถ่ายอยู่นะไง ก็ไม่เป็นไรก็ถือพี่ช่วยถือให้หน่อย
โอ้
ถือไลท์ให้พี่เล็กหน่อย
โอเค
โอเค
เด็กนิดหน่อยเฮ้ยเข้าไปดิ
อืม โอ้
หนึ่ง
แทนที่จะไปถ่ายถ่ายกายภาพ
สอง
ไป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 ถ่ายกายภาพด้วย
ไปไปไป
ไปเราไปกินกันเนี่ย
น้ำน้ำ
อ่าเล็กนำหน้า
เอาแม่น้องเจี๊ยน้องไอ้น้องแอนนั่นแหละตรงนี้ก่อน เหมือนกันนั่นแหละ โอ้ สวยงามมากนี่
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
งดงามที่ท่านเจ้าภาพ
เสียใจด้วยนะคะ
เสียใจด้วยนะพี่
ถือหน่อย
นางฟ้าประชาธิป
ก็ แล้วนี่เคยมาถ่ายรูปไหมหรือไม่ต้อง
ไม่ต้องอ่ะ
พี่ตุ๊กถ่ายเลยพี่ตุ๊กถ่ายเขามีเขามีเจ้าของกล้องเขามีกล้อง อ่าเข้าก่อนเข้าก่อนแล้วเดี๋ยวป้าตุ๊กถ่าย
เอาภาพนิ่งเราจะได้เอาไปโพสต์ได้ว่าเรา
อุ้ย อุ้ยเคยตัวจะชูสามนิ้วได้เหรอ
วันเสาร์ผมไม่ได้มาพี่เจี๊ยบ วันเสาร์ผมจะไปจัดรำลึกสิบยี่สิบมิถุนา
เหรอ อ๋อ
โอเคนะครับ เรามาจังหวะที่พี่เจี๊ยบไม่ยุ่งพอดี ถ้ายุ่งก็ไม่มีเวลาถ่ายหรอกเนาะ
มาถึงพอดีสวดทุ่มครึ่ง
อืม
ไม่เป็นไรถ้ามาตอนนี้ยังได้คุยได้
ใครคนหนึ่งอะใคร
อ๋อเปิดแมส ขออนุญาตเปิด เชิญค่ะ มาอยู่ใกล้ ไหน
โอเคพร้อมนะครับหนึ่งสองสาม พร้อมครับหนึ่งสองสาม
อ๋อไม่เป็นไรครับ อันนี้ไลฟ์ไลฟ์สด
พอไหมคะ พอคนหนู
พอไหมคะ
เฮ้ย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 
เข้ามานะครับพร้อมนะครับหนึ่งสองสาม นะครับพร้อมนะครับหนึ่งสองสาม
ขอบคุณนะคะ
มือถือนะครับมือถือ มือถือมือถือมือถือครับ
นางฟ้าจริงๆ จ้าพี่เจี๊ยบค่ะ
อันนี้
ไลฟ์อยู่
ยังไลฟ์อยู่นะครับ
ของอเล็กมามาสีขาวอเล็กมา
ไม่ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวก่อน
มันหล่นอยู่กับพื้น
ของหนู
อ่ะของหนูโอเค เอาละเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะหยุดหยุดการไลฟ์ก่อนเพราะว่าได้เห็นบรรยากาศนะครับ แล้วก็นี่นะพวงหรีดเต็มไปหมดนะครับ เยอะมากครับ นี่ฮะ อ่านกันไม่หวาดไม่ไหวครับนี่ระดับนักการเมืองระดับ หลายหลายหลายระดับนะครับละลานตามากนะครับ แล้วก็ ก็ ขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับแล้ว ไว้เจอกันในโอกาสต่อไปครับวันนี้เท่านี้ก่อน ขอบคุณครับและสวัสดีครับ
ได้เลยมาดิ